สวัสดีครับ มาพบพ้อกับหนุ่มอีสานริมชีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมขอนำเสนอเมนูซี่โครงหมูใต้น้ำครับ หรือว่ากันหมูนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งเครื่องเลยครับว่ามีอีหยังแหน่ครับ ก็จะมีกระเทียม มีพริกแห้ง รากผักชี ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็ข่านิดหน่อยเพิ่มความหอมครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักแกล้มครับ บักแตง ต้นหอม ผักชีนี่แหละครับพี่น้อง เฮาได้ซี่โครงหมูมาแล้ว เฮาก็มาทำความสะอาดล้างน้ำออกเด้อครับ จั่งมาหั่น ไป เฮาไปตำเครื่องกันครับพี่น้อง บาดนี้ก็เทเครื่องลงไปในครกเลยครับพี่น้อง เทลงไปเลยครับ มันสิสั่นๆ จักหน่อยนึงเด้อครับ มือหนึ่งผมถ่าย มือหนึ่งผมเทครับ เทิงเทเทิงตำแหละครับพี่น้อง บาดนี้ถ้าเบิ่งเอา ตำแล้วครับ บาดนี้ตำก็พอให้มันสีละเอียดนิดหน่อยเด้อครับพี่น้อง บ่ต้องถึงกับว่าเป็นพริกแกง สีหยาบๆ ครับ เนี่ยผมก็ประมาณนี้แหละครับ ตำพอให้บักพริกกับกระเทียมมันแตกปนกันไปครับ อ่ะ เดี๋ยวเฮาไปเทลงหม้อเลยครับพี่น้อง บาดนี้ก็เทลงไปครับ เทลงไปเลยครับ เป็นจั่งใดครับ สีสัน โอ้ สวยงามครับ เมนูนี้ปรุงแค่